สวัสดีค่ะนักเรียน พบกับคุณครูอโนชาจักรแก้วอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูมาในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ ในคลิปนี้นะคะนักเรียนเราจะมาเรียนรู้เรื่องพุทธศาสนสุภาษิตค่ะ สำหรับเรื่องพุทธศาสนสุภาษิตเราจะวัดกันที่ตัวชี้วัด ส หนึ่งจุดหนึ่ง ป ห้าทับห้า แสดงความเคารพพระรัตนตรัยและปฏิบัติตามไตรสิกขา และหลักธรรมโอวาทสามในพระพุทธศาสนา หรือหลักธรรมของศาสนาที่ตนนับถือตามที่กำหนดค่ะ มาดูความหมายของพุทธศาสนสุภาษิตกันนะคะนักเรียน พุทธศาสนสุภาษิตหมายถึงคำพูดสอนใจ ช่วยเตือนสติ ช่วยชี้แนวทางที่ดีงาม สามารถเลือกสรรไปใช้ในการดำเนินชีวิตปัจจุบันได้นะคะ และเป็นข้อความที่เป็นพุทธวจนะ ก็คือเป็นคำพูดของพระพุทธเจ้านั่นเอง มาดูหลักการอ่านพุทธศาสนสุภาษิตกันนะคะนักเรียน ข้อที่หนึ่งค่ะ ตัวอักษรทุกตัวที่ไม่มีเครื่องหมายใดอยู่บนหรือล่าง และไม่มีสระใดๆกำกับไว้ให้อ่าน ตัวอักษรนั้นมีเสียงสระอะทุกตัวเช่น อะระหะโต อ่านว่าอะระหะโต ภะคะวา อ่านว่าภะคะวา ข้อที่สองค่ะ เมื่อตัวอักษรใดมีเครื่องหมาย จุด หรือเรียกว่าพินทุอยู่ข้างใต้แสดงว่าตัวอักษรนั้นเป็นตัวสะกดของตัวอักษรตัวหน้า ผสมกันแล้วให้อ่านเหมือนเสียงอะบวกตัวสะกดนั้น เช่น สัมมา สออะมอ เท่ากับสัม อ่านว่าสัมมา สังโฆ สออะงอ เท่ากับสัง อ่านว่าสังโฆ ยกเว้นในกรณีที่พยัญชนะตัวหน้ามีเครื่องหมายสระกำกับอยู่แล้ว ก็ให้อ่านรวมกันตามตัวสะกดนั้น เช่น นะคะ มาดูนะคะนักเรียน คำว่าพุทธนะคะ ทอทหาร มีเครื่องหมายพินทุอยู่ล่าง อ่า ทอทหาร แปลว่าทอทหารเป็นตัวสะกดของพอพาน มีสระแล้วให้อ่านรวมได้เลยนะคะ ก็จะอ่านว่าพุทโธ อ่านว่าพุทโธ ปาหุเนยโย อ่านว่าปาหุเนยโย ข้อสามค่ะ เมื่ออักษรใดมีเครื่องหมายกลมๆด้านบนเรียกว่านฤคหิต อยู่ข้างบนตัวอักษรให้อ่านให้เหมือนอักษรนั้นมีไม้หันอากาศ และสะกดด้วยงองูเช่น อะระหัง อ่านว่าอะระหัง สังฆัง อ่านว่าสังฆัง แต่ถ้าตัวอักษรนั้นมีเครื่องหมายนฤคหิตอยู่ข้างบนและมีสระอื่นกำกับอยู่ด้วย ก็ให้อ่านออกเสียงตามสระที่กำกับบวกงองูเป็นตัวสะกดเช่น พาหุง อ่านว่าพาหุง ข้อที่สี่ค่ะ เมื่ออักษรใดเป็นตัวนำแต่มีเครื่องหมายพินทุอยู่ข้างใต้ด้วย ขอให้อ่านออกเสียงอะของอักษรนั้นเพียงครึ่งเสียงควบไปกับอักษรตัวตามเช่น สวากขาโต อ่านว่าสวากขาโต ซึ่งนะคะ พินทุจะอยู่ที่ตัวสอเสือ ซึ่งสอเสือเป็นตัวนำข้างหน้า ก็จะให้อ่านเพียงครึ่งเสียงควบไปกับอักษรตัวตาม ก็จะอ่านว่าสวากขาโตค่ะ เมื่อเราได้หลักการอ่านพุทธศาสนสุภาษิตกันแล้วนะคะนักเรียน เรามาร่วมกันอ่านพุทธศาสนสุภาษิตกันค่ะ พุทธศาสนสุภาษิตข้อความแรกนะคะนักเรียน อ่านว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติ แปลว่า คนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ความเพียรในที่นี้หมายถึงความพยายาม ความมุมานะ ผลจากการที่ปฏิบัติความเพียรก็จะทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ พุทธศาสนสุภาษิตหัวข้อที่สองอ่านว่า ปัญญาโลกัสสมิปัจโชโต แปลว่า ปัญญาคือแสงสว่างในโลก ปัญญาในที่นี้หมายถึงความรอบรู้ในวิชาการต่างๆ ผลที่ได้จากการปฏิบัติด้วยปัญญาก็คือ สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างลุล่วงค่ะ เรามาทบทวนนะคะ บทเรียนกันค่ะนักเรียน ลองทำดูว่าได้ไหมนะคะ มาดูค่ะ พุทธศาสนสุภาษิตหัวข้อที่หนึ่งค่ะ นักเรียนอ่านได้ไหมคะ ใช่ค่ะ หัวข้อแรกอ่านว่า กัมมุนาวัตตีโลโก แปลว่า สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมค่ะ มาดูหัวข้อที่สองค่ะนักเรียน อ่านว่าอะไรคะ โอ้ เก่งมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ อ่านว่า อัตตหิ อัตตโนนาโถ แปลว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ หัวข้อที่สามอ่านว่าอะไรคะ ช่วยกันอ่านค่ะนักเรียน โอ้ อ่านว่า สุดสูสังละพะเตปัญญัง แปลว่า ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาค่ะ หัวข้อที่สี่ค่ะนักเรียน อ่านว่าอะไรคะ ใช่ค่ะ อ่านว่า ปะมาโทมัจจุโนปะทัง แปลว่า ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตายค่ะ เยี่ยมมากเลยค่ะ มาดูพุทธศาสนสุภาษิตหัวข้อสุดท้ายนะคะนักเรียน หัวข้อนี้ค่อนข้างยาวหน่อยนะคะ เรามาช่วยกันอ่านค่ะ อ่านว่าอะไรคะ ใช่ค่ะ อ่านว่า กัญญานการีกัญญานังปาปการีจะปากปะกัง แปลว่า ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วค่ะ จบเรื่องพุทธศาสนสุภาษิตแล้วนะคะนักเรียน ครูอยากให้นักเรียนได้ทบทวนบทเรียนนะคะ ใกล้จะสอบแล้วนะคะ ซึ่งพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ สองหัวข้อที่นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะ นั่นก็คืออันที่หนึ่งค่ะ วิริเยนะทุกขมัจเจติ และปัญญาโลกัสมิปัจโชโตค่ะนักเรียน ทำแบบฝึกหัดหน้า สิบสอง นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหน้าค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ